มันบัง
เพราะว่าดอกไฟเสียแล้ว
ยังอยู่ติเฮ้อ
แต่ว่าดอกไฟใต้เสียแล้ว
เอา
เสีย มื้อเช้านี้
เอา
เชียร์แบบไรนะ
กินไม่เกือบ
มันมันมันจะไปใช้จังเชียร์นะ
กาอยู่นี่แหละ
เอา
เจ้าไปใช้หลอดไฟ
กาหลอดไฟเลย ใต้เลยเอาไว้อย่างนี้
มันเชียร์นี่คือคนมาลักบ่
แม่น
เอ้า
เอา
แต่ว่าเขาถอดเกลือไว้นะ
เกือบเขาน่ะเห็น
แม่น
เอา
ยาวไปเบิ่งเห็นเกลือ
แสดงว่าเขาเจ้าถอดเกิบแล้วคอยย่องเข้าไป
คอยย่างไป ถ้าใส่เกือบน่ะมันสิได้ยินเสียง
คอย แม่น
เบิ่งนี่
มันจะดังตับตับเนาะ
เออ
เกิบลักเกิบ อันว่าไปลักหลอดไฟถอดเกิบไว้
ถอดไว้แต่พี่บัดบัดเอารถไฟมาแล้วบัดสิลืมเอาเกือบไปเลยนี่เนาะ
บ่ลืมย่าน
แบบว่าไวเนาะ
ไปเลย อ่า แต่แท้มันนี่เพื่อนพี่น้องเลยเนาะ หนายังลำปั๊มปี้วันนี้หนาเหล็กหมดแล้วเนาะโดยกับสทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องป้าดุงเด้อเนาะหรือว่าพ่อและแม่ หรือว่าลูกน่ะอ้ายเนาะเอื้อยและอ้ายก็สุๆทุกคนพ่อพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามารับชมคลิปสบุญ ตั้งแต่ ต้นจนจบพ่อพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะทุกๆคนเด้อทักทายกับสบายดีได้เมื่อนี้เนาะทางสบุญก็ได้เข้ามาทั้งพี่พ่อพี่น้องเอ้ยเข้ามา เยี่ยมยาม หนุ่มโสดอยู่ตัวคนเดียวเนาะโดยหนุ่มโสดอยู่ตัวคนเดียวโดดเดียว เดียวลายบ่มีคน เว้าจาเฮานั่งไห้อยู่ผู้เดียวเด้อบ่จักเนาะ มีคนปรึกษาเด้ หนุ่มโสดคนเดียวบ่นี่ อืม บ่ได้ดีให้อยู่ผู้เดียวบ่
สิง เฮ้
เป็นจังได
บ่ได้หาเฮ็ดปวกบ่
โอ้ยไป
กูไปหาปัวมาขายวะสิง อืม
บ่
สบายดีเด้อโดย พอชิมากินแกงเห็ดปวกน้ำอยู่
โอ้ไป
เนาะ
บ่ได้ไป
นั่น
เฮ็ดปวกออกลายได้ครับว่าช่วงนี้
เออ เห็ดปวกลาย
อืม
คือว่าแล้วถ้าเราไปนี่ก็เย็นบ่คนมาหาบ่พ่อเราอะเนาะ
อืม
คือจุดทูบอันนี้จุดทูบขอเด็กบ่
มีหยังอันนี้ เออ
บ่คือปวดยุง
อ๋อทูดยุงบ่
โอ้ทูบปุ่นยุ่งมันบ่
นึกว่าจุดธูปนั่นว่าติ
ด้วย จุดจุดทูบมันนะขอเด็กขอหวยนะ
<laughs>
อ่ะขอโทษเด้อ นี่ก็ได้
นี่แต่อืม
เนี่ยถือผูกเราเพียงเนาะ เป็นยังหนาคือลอก
อ่า
อันที่ว่ามื้อนั้นบ่ที่ว่ามันเป็นอันมื้อมื้อนั้นที่เฮามามื้อนั้นน่ะ เป็น
กินข้าวกินน้ำนะบ่บ่นี่
อ่ากิน ต้มไข่
ต้มไข่
อืม
เอาต้องมีจะว่าต้นหมะเกี่ยงต้นเกี่ยงบ่นี่
บ่แม่นต้นหมักพอก
หมากหมากพอกเนาะ
แม่นเนาะเนาะบ่สิงเนาะ ต้นหมักพอกบ่
บ่แม่นนะ
ฮะ
บ่แม่น
ต้นนี้ค่ะ
เอ้า
จักต้นหยัง
เฮาว่าต้นหมักพอกแม่นติ
หมากพอกที่เขากะเอากินหมากกันนะบ่
เออ
อืม อยู่ห่มพอดีห่มกับพอดีกระเทินเนาะเจ้าก็ไปยืนพูดมาตรงนี้แดดได้เนาะ
เออได้อยู่แล้วอบอุ่นให้ผิวเข้มนะ
อืม ผิวเข้มแน่
แม่น
ยังเข้มบ่พอบ่เลยนะ <laughs> โน่สิเนาะ มีไผเข้ามาหามาเลย
ว่ายังบ่มีแหละ
ยังบ่มีอยู่อ่า
บ่แซนเนื้อบ่มาบ่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งลงนั่งลงยืนคือสิไปง่ายใช่ไหมเนาะ
แม่นสิไปไสนี่คือสิเตรียม ไปทั้งนอกทั้งหยังแท้
ไปทางไหนนี่
บ่ไปทางไหนแล้ว
ออกมาดิ่นบ่ มันฮ้อนติ
อ๋อยากมาก
เอามาดิ่นชื่อเราวะ คือบ่หาเราเบิ่งเห็ดปวกเขาเจ้าขายแล้วหลายแล้วบ่สิ่งเลย
เออออกลายเด้ แถวนี้จะว่าออกเลยจ้ะ
เนาะปวกเขาเจ้าขายอยู่แคมทางนั่นแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้ไปหาให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
รถเพิ่นมายังนี่
สูบน้ำไป
มาเอาน้ำ
ไหนว่า
ตอนนั้นไปยังเกาะ
เออ
ไปอันนั้นไปสูบอ้อย
ใช่อ้อย
พอแบบแบบตัวปลูกใหม่เห็นบ่
อยาก
เออ
โอ้
มันนี้ได้เนี่ยเพิ่นดูเลยนะ
โอ้เป็นเอาจากดูหันบ่
โหนี่อือ
เป็นเจ้าของสวนอ้อยนี่บ่
โอ้ย
อีกสวนหนึ่ง
ไม่รู้ว่า
โอ้สวนข้างใน เออ
เออเพิ่นละจักสูบซะเลยเนาะ
เพิ่นเพิ่นนั้น มาหาบ่สิงบ่บ่มาทำบิดเห็นรถเพิ่นจอดอยู่เนาะ
อืม
เลยใน ว่าเป็นรถไฟเหรอ อากาศกับวันนี้ก็ธรรมดาให้พี่น้องเลย เขามาเยี่ยมมายามบ่ได้มาหลายมื้อเติบ เนาะสิงเนาะจักมื้อบ่ได้อยู่บ่
โอ้หลายมือแล้ว
หลายมื้ออยู่ได้เนาะ
ได้มือเลย
จักมื้อ
ลายนิ้วมืออยู่
เช้าสี่มือ
สามสี่มือเลย
แม่น
นะ
สามสี่มื้ออยู่
เออ
คอยทางอยู่บ่
โอ้ไปคอยแล้ว
บ่ได้คอยแล้ว
เออ
<laughs> ไปเวียกเนาะ
เออเบียกลาย
ว่าง เวียกลายว่างก็มาหา เป็นจังได๋ซะเรื่องที่เรื่องรอน พักขันใดแล้วที่รอนเฮา งบพอได้บ่
อืมเพิ่นพอ
ยังบ่ทันพอ
งาน
ยังเหลือเท่าไรบาทนี่ เราคิดก่อน
คิดก่อนคิดก่อน
ก็ ยังบ่รู้ ว่ายังเท่าไหร่
ยังบ่ฮู้ อืม ยังบ่ฮู้ว่าพ่อยังยังเหลืออีกเท่าไหร่แต่ว่าไล่ไล่เท่าไหร่ตอนนี้
ว่าแซนบอกอะนะ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
สี่หมื่น เจ็ดพันเจ็ดร้อย
โอ้สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย โอ้
สี่หมื่น
เจ็ดพันเจ็ดร้อย
เจ็ดพันบ่ เจ็ดร้อยสามหกบาท
กะ กะยังอีกบ่หลายได้ได้นี่เนาะ
โอ้
โอ้
หรือว่ายังอีกบ่หลาย ตอนนี้คือได้อยู่สี่หมื่น สี่พันบ่เออเจ็ดร้อยเนาะเจ็ดพันเจ็ดร้อยก็ร้อยเลย
สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยบ่
สี่หมื่น นะ
เออ สี่หมื่น สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสหกบาท ก็ใกล้โจเข้ามาโจเข้ามาเลยเนาะ โอ้ย อ่ะอดใจรอตอนนี้ก็มีแต่อยู่หมองนี่ก่อนเนาะ อดไปอยู่ไปก่อน
แม่น อีกบ่นั่นก็ได้แล้ว
ก็ถามว่านี่อยู่ก็ต้องได้หาไม้หาตอกให้ตูบอยู่ต่างหากอีกแล้วเพราะว่าเตียงนี่ก็เพิ่นของเพิ่นเนาะ
เที่ยวไปก็บ่ได้อีก
จะไปบ่ได้แม่น
แม่น
เป็นเตียงที่ว่าเป็นเจ้าของสวนอ้อยนี่คือว่าเอาผ้ายางปกไว้ซื่อ คือเราว่าสิ่งได้ชื่อปุ๊บก็บ่ได้ไปอยู่ปั๊บต้องหาตัดไม้ตัดตอกไว้ให้ตูบก่อน
เฮ็ดตูบเฮ็ดหยังอีก
ผ้ากระจกผ้ากระจาดมาขังก่อนได้จังได้ไปอยู่เนาะ
นั่น
นี่ได้นี่ ผ่านี่ได้นี่
บ่เปลี่ยนใจบ่ ถามอีกก่อน
แม่น
อ่าบ่ได้เปลี่ยนใจนะ
ฮักเดียวใจเดียวเนาะ โอ้
เกิดไป ตอนนั้นย่านว่าเพิ่นมีกระต๊อบได้ข้างๆอะครับไปนอน สามหาได้ก็ได้
อ่ะนี่ก็ถามน้องเบิ้งให้พี่น้องไงแต่ว่าเราก็บ่เปลี่ยนใจ
แม่น ให้ให้ความตัดสินใจอีกเทื่อนึงนะเนาะ
ยืนยันเอาอยู่นี่ อ๋ออยู่นี่หันอีหยังมันมันใกล้หม่องที่ว่าเราทำมาหากินเคยค้าขาย สองมาและใกล้กับเจ้าของนาดินแน่มีคนที่ดึงเคยกันเนาะ
แม่น แม่น
ไปอยู่หันหันก็ถามว่าสะดวกสำบายบ่พื้นไฟน้ำใน ถ้าอนาคตเนาะดินกระท่วมอีกแต่ว่าเราบ่ดึงเคยกับไผ
แม่น
เนาะ แต่ว่าทางเอื้อยจูดี้เพิ่นกะว่าพร้อมได้พร้อมทางนี้
พร้อมอยู่นี่
เนาะ พร้อมทางนี้ถึงเอื้อยเราบอกว่าพร้อมแต่ว่าเราอยู่คนเดียว ชายโสดอยู่ตัวคนเดียวก็ถ้ามีครอบมีครัวก็อยู่ได้นะถือว่าถึงว่าห้อม
แม่น
ก็สิบห้าคูณเศร้าเนาะ
แม่น
ก็ คนนักเอื้อยเราก็ว่าเออดีแล้วเราเลือกอยู่หม่องนี้ เอื้อยเราก็พร้อม เราได้อัดเสียงมาหาทางสบุญเนาะ เลย ได้ไป ตอนเช้ามานี่ไปหาเลาะเบิ่งอยู่บ่น้ำปลาน้ำดอนนี่
อ่าบ่ได้ไป
คือบ่ลองไปเบิ่ง บ่เห็นเฮ็ดซ้ำบ่จักบ่สิ่งบาดนี่หาเฮ็ดบ่ไร่ซ้ำบ่จัก
เออบ่ได้ไปทางไหน
อืม เป็นอะไรจังบ่ได้ไปทางใดย่านย่านแบบไร
นั่นคนมาหัก
ย่านคนมาลักของโอ้
แม่นนะคือตะกี้แล้วบัดบ่ได้มีหยังเนาะ
มันได้มีหยัง
ไปไปโลดอยากไป
ผ้าห่มมีบ่ตะกี้
อ่าบ่มี
เจ้านอนตุ่มผ้าใช่ซะ
อ่าดังไฟ
หลังไฟใส่ให้ความอุ่นนี่ เออ
อืมอืม
ผ้าห่มผืนหนึ่งก็บ่มีเสื้อเจ้าตะกี้มีจักโต โอ้คือสิหลายแท้นี่คิดเบิ่งเลยดิ
เออ
จำบ่ได้
จำบ่ได้ เออคนไหนคนเก็บบ่ได้คนน่ะทางนั้น
เออก็เต็มไว้แท้เนาะ
เต็มใบได้ค่ะ
เต็มแล้วพวก เก็บแล้ว
เอฟ ซี เพิ่นก็ทักมาอยู่ได้ยามเฮ็ดออกให้บ่สิงพาไปหาเฮ็ดเด้อเพิ่นว่า
แถวนี้แหละนี่เนาะเฮ็ดปวก
โอ้หมุนป้าบ่ไหวเพิ่นพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่กล้าตามหลังแล้วหรอก
ฮ้อน ไว้
แย่ลง แต่ยังนึงก็บ่มันแก้วเฮาอีกทางนี้
เออ
มันเอาเข้าไปนี่บ่ได้บ่ได้ทันเนาะบ่สิงได้ยาก
มื้อนั้นมื้อนั้นขนาดว่าป่วยป่วยวะ ย่างตามหลังเขาบ่ทันมื้อน่ะ
เพิ่นเอาไปเอาผักติ้วซื้อมื้อน่ะ ฮู้
อ้อ
เอิ้นหาบ่องบ่องได้ยินแต่เสียงทิว ทิวบอดบอด
เออ คำลิบเข้าป้าเนี่ยอารมณ์ดีคักเนาะหิวบอดบอดไปป้า
แบบธรรมชาติเด้
แม่น
แบบบ่มีอีหยังแบบนั้นเลย ทิวจะต้องทิวมึงดูว่าสิ่งทิวรังได้หมดนะ เฮ้ย
ได้ยินแต่เสียงถิวเพิ่นมื้อน่ะ
ลองทิวมึงดู
บ่ใจคอ
เออ
ลองทิวเลย
<laughs>
ถ้าทิวมันจะได้ยินอยู่ปะ ทิวไปได้ก็ทิวนะบ่เอิ้นทิวนะ
โอ้ หิวเกินเจ็บคอเลยเนี่ย
เจ็บคอ
บ่แม่นอ้างอันนี้นะอ้างบ่อาย
เออ อายแล้วว่าสิเกิน
เคินแต่ว่าอยากเฮ็ด แกล้งไปเว้าทุกที่เจ้านะเฮาฮู้ทันเจ้าเว้าสิง
เออ เออ
ต้องชวนเขาป้าแบบนี้นะ
เออ
บ่อยเราไปตามภาษาเราแล้วก็ทิวบอดบอดห้องเพลงอีก
แม่น
จะมาห้องเพลงบ่
มื้อนั้นคือได้ยินอยู่มื้อน่ะ
จะมาฟังเพลงหยังเจ้า มุนแคนไผ่
ไม่ร้องนะ
เพื่อชีวิต
เพื่อชีวิต
ไม่ร้อง
โอ
แล้วก็
้
เอ๊ะอันยัง
แอดคาราบาว
เอ๊ะคาราบาว เพื่อชีวิต
เออพงศิษฐ์ หรือว่าตูน ตูนี่เข้าเลยแล้วกับเพิ่นนี่
กานี่หันเราเคยเว่ากับสาวบุญอยู่ได้ว่าเราอยากได้วิทยุ จักอันนึงแล้วว่ามาไว้เวลาแบบเป็นหมู่เป็นหยังเปิดฟัง
อื ม อืม
แต่ก็คือว่าอะไรวิทยุนี่ก็ก็บ่ได้แพงปานใดพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญอยากซื้อให้เราเป็นเพื่อนแก้เหงาเราเนาะ
กลางค่ำกลางคืนเนาะพอได้ฟัง
ทำคืนพอได้เปิดหมอหลหมอลำหรือว่าเปิดฟังข่าวฟังฝนเนาะ
นี่
ก็ได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยวิทยุแล้วก็บ่ได้อยากไล่อย่างไรหรอกวิทยุนี่บ่ได้สากไฟเนาะไม่ได้ใช้ถ่านเอา
แม่น
ใช้ถ่านก็สมมุติว่าซื้อสามลูกนี่ก็ บ่ได้เบิดง่ายได้
หลายมื้อเติบ
โอ้เป็นเดือนบ่ได้ใช่ว่าฟัง
แม่น
นี่ อืม แล้วก็ทั้ง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า ให้พาเราไปตัดผมบัดกายมาเมื่อกี้นี่ก้มตั้งใจว่ามื้อนี้สบุญบ้างได้ไปสิพาเราไปอยู่บัดห้านตัดผมบัดปิดซะบ่นี่
แม่น
เนาะ ครับให้พังเบิ่งโอกาสนี่สิเข้ามาดูอยู่ให้พี่น้องเอ้ย
มัดลองมัดแบบอันนั้นเบิ่ง จักว่านั่นไปจักมันจังบ่ฮ้อนเนาะ
ดึงอะไรวะตรงนี้
อืมมัดบ่ให้ละมัดซี่นะมัดคือเจ้านะ
มัดขึ้นคือข่อยรวบเข่านี่บ่
แม่นแม่นแม่นเออรวบ
แล้วบ่มีหนังยางบ่จักบ่บ่มีแนวมัดบ่
อันเดียวเลย
อ่ามีคือว่ามา
บ่อยากมัดบ่
อย่าปล่อยแบบนี้
เรามีเราบ่อยากมัด
เพื่อความเท่
แบบพุดผมเลยแบบสวัสดีเท่ดีเนาะสิ่งเนาะ
แม่น
เท่ดีเนาะ กินว่าขนมจากขนมให้ ขนมไข่ได้บ่
กินเบิดแล้วบ่ที่เพิ่นซื้อมาฝากมาหยังนะกินเบิดแล้ว
พาไปเบิ่งได้ปะ ขับรถเบิ่งได้ปะเสี่ยงผู้สาวไว้จักว่าสิ่ง
กินเบิดแล้วบ่ เฮ้ยเบิ่งจ้าอีเบิ่งก่อน
มีผู้สาวมานอนนั่งบ่จักเลย
มีแล้ว
บ่มีแล้ว
มีแล้ ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ตัวนั่งมึนเลยเมื่อกี้นี่
เนาะ
เนาะ
เออเฮ้ยขึ้นเลย อืมอืมอืมเฮ้ยไป
อืม
ยังอยู่บ่เป็นมีเป็นหยังนะยังอยู่บ่
เอ่อนั่งรถ
เฮ้
อ๋อยังปกไว้อยู่ผู้ ไข่ยังเหลือหลายแตะแน่เนาะ เรายันของเสียเราอะ
นั่นนั่นนั่นอันนั้นจะนั่นขึ้นนั่นนี่มันเออมันบัง
เพราะว่าดอกไผ่เสียแล้ว
ยังอยู่ที่ฮะ
แต่ว่าดอกไผ่ใต้เสียแล้ว
เอา
เสีย ถึงเช้านี้
เอา
เสียแบบไรนะ
กินไม่เกลือ
มันมันมันจะไปใช้จังเสียนะ
กาด้วยนี่แหละ
เอา หลอดหลอดไฟน่ะเสียแต่ยังแต่แผ่นนี้มัน อ๋อ
จะไปใช้หลอดไฟ
กาหลอดไฟเลย ใต้เลยเอาไว้อย่างนี้
เอ้าว่าเจ้าอยู่นี่เลยมันเสียนี่คือคนมาลักบ่
แม่น
เอ้า
ที่ว่าเขาถอดเกือบไว้นะ
เกือบเขาน่ะเห็น
แม่น
เอ้า
ยาวไปเบิ่งเห็นเกือบ
เอาตอนเขาจะเข้ามาเนี่ยเจ้าได้ไปไทยบอกไทยเบาบ่ตอนนั้นนะ
หรือว่านอนรับบ่หัวเมื่อ
เจ้านอนนับบ่
ก็นอนหลับ
แต่เมื่อคืนนี่ใต้อยู่
ไป
ตื่นมาแล้วบ่เห็นหลอดไฟ
แม่น
ตอนเช้านี่แล้ววะ
สั่งเว่าแท้ให้เสียมานี่เลย
แม่น
เอา บ่ได้ไปขายติ
ก็บ่ได้เอาไป
ไปขายไม่ชื่อมันบ่มีแล้วเนาะ
โอ้ยบ่มีแพทย์นั่นนี่ไผสิซื้อ
เอาไปเห็นยังอ่ะนะเอาไปไปแต่รถไฟนี่
อืม เอาใช้เกิบเพิ่นน่ะ เออเกิบนะ
แม่น
ใช่มึงดูค่ะ
เฮ้ แม่นบ่
แม่นแม่นตัวนั้นแหละ
เออไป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 เอ้าเกิบยัง
ไปไปไฟเบิ่งแน่
เกิบเพิ่นบ่คือยังใหม่อยู่นี่ เฮ้
แต่ว่า
เอ้าเขาปฏิทอดไปไปสังเกิบ
แม่นนั่นแหละ
เฮ้
แม่นนั่น
มันเป็นเกือบเจ้าบ่
บ่ได้
เราบ่ได้ใส่เกิบอยู่นี่
แสดงว่าเขาเจ้าถอดเกือบแล้วคอยย่างเข้าไป
คอยย่างไป ถ้าใส่เกิบน่ะมันสิได้ยินเสียง
คอย แม่น
เบิ่งนี่
มันจะดังตับตับเนาะ
เออ
เกือบลักเกือบ อันว่าไปลักหลอดไฟถอดเกือบไว้
ถอดไว้แต่พี่บัดบัดเอาหลอดไฟมาแล้วบัดสิลืมเอาเกิบไปเลยนี่เนาะ
บ่ลืมญาติ
แบบว่าไวเนาะ
ไปเลย
เออ ออกมาไปเห็นแต่เกิบ
เจ้าตอนว่า ตอนที่ว่าเขาเจ้าออกนะหูเมื่ออยู่บ่หรือว่าหูเมื่อมากกับเห็นหลอดไฟแล้ว
ก็บ่เห็น
เดี๋ยวความรู้สึกได้ยินอยู่บ่เสียงหยาง เสียงหยางคนน่ะ
ก็ได้ยินอยู่แต่ว่า
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเข้ามาลักแล้วเนาะ
แม่น
อืม ถิ่มนักทานมาอีกเนาะ
เนาะโอ้ยนั่นน่ะเกิบ
แม่นเกือบเราตัวนี้เกือบเราตัวที่สบุนชื่อมาให้อีกทีนึง
บ่สิ่งชบนี่พอดีเลยบ่นี่ พอดีบ่โอ้ยใส่เลยแล้วนะคำพอดีก็ได้
เขาเขาสิเอาเกือบมาแลกหลอดไฟมันเจ้าแล้วนี่นะ
เออ จักว่าเขาว่าอันข่อยเอาเกิบแลกหลอดไฟเด้อเจ้าบัดยังนอนอยู่จังเนาะ
เอาหลอด แม่น
โอ้ยเนาะ
สั่งว่าแท้บาทนี้ เนาะ โอ้ยหลอดไฟบ่แสนชื่อมาบัดตื่นมาบัดตอนนอนน่ะใต้อยู่แล้วว่ะใต้อยู่แล้วบัดตื่นมาบัดบ่เห็นหลอดไฟความรู้สึกอันเห็น
อืม
ได้ยินเสียงย่างอยู่แต่ออกมาบ่ทัน
แม่น อ๋อ
ออกมาแบบท่านตะเกิบ
นี่ไม่เกิด
ออกมาว่าเขาถอดเกิบไว้อยู่นี่
เห็นอยู่บ่ส่วนอย่างเขาเจ้าเล่นอย่างเห็นอยู่บ่
สาว ค่อยเห็นนะ
บ่เห็นแล้วเขาค่อยย่างเข้าไป
แต่บัดนี้ยังยังยังบ่กล้าทางไหนแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น แต่เพราะเราจังว่าย่านของเฮียของไฮ
เฮ็ดออกก็บ่กล้าไปหาบัดนี้
อืม
โอ้ยฟังเบิ่งเอาขนมไข่เรากินก่อนคนเราเครียดๆเลยพี่น้อง
อืมเนาะ
กินพอเนาะ พอได้ห้องท้องตอนตื่นมาเช้าเชียวมาเนาะ
มาถิ่มหลักฐานไว้ให้เห็นอีกติ ย่านบ่งบ่ ฮะ
มันกี่บ่
ย่านบ่
ย่านบ่ง
อืม
อ่ะขนมไปกิน โอ้ย ไป ถึงหลักฐานไว้อีกเดียวสิ ลองไป ไปจังไดฉันบาดนี้บ่แสนมาสิบอกเราจังไดบาดนี้
ย่านอยู่บ่ย่านว่าแสนห้าอยู่บ่
อ่าบ่ได้ย้านเนาะ
อืม
เฮาบ่ได้ตั้งใจเนาะ
เราบ่ได้ตั้งใจเนาะเพิ่นมาลักเอา
เพิ่นมาลักเองเนาะ
เออมาละมาก็บอกแล้ว
เขาเขามาลักแต่เมื่อคืนนี่จักหูเมื่อ เดี๋ยวจะนอนหูเมื่อเลยนอนรับสนิทไปเลย
ขนาดใต้แล้วก็ป้าไว้ข้างๆตัวเองนั่นน่ะจัก
ยังลักไปได้เนาะ เอาสดๆร้อนๆมื้อเช้านี่เลย
เออ
เราหาจะได้แสงสว่าง วันนี้ก็ได้พอกอนาคตมืดอีกแล้ว
จะจังมื้อ
ยังหมูหอนเดือนเนาะหาจิวชีประมาณ
หาการนั่นติ
เฮ้ยเราเสียหายซื้อไม้เนาะว่าสิ่งเนาะประมาณสองสามอาทิตย์อีกเนาะ
วางและแผนมันบาดนี่
มันเขาลักดอกไปได้จะเอาแผ่นมันมาได้บัดนี้
แม่น วางแผนเอาแผนนะบาดนี่ โอ้เนาะ
แสดงว่าแบบว่านิ่งยันมันว่าบอสิ่งนี่ตื่น แต่ถอดเกิบคอยย่องย่องเข้ามา
แม่น
ย่องเข้ามาวันนี้อาจจะความรู้สึกว่าบอบอสิ่งนี่ตีนคิงเนาะ
ไปเลย
ไปเลยบัดนี้ ออกมาบัดเห็นแต่เกิบ ได้เป็นหลักฐาน
แม่น เพราะว่าสิถือเกิบย่างเข้าไปมันเสียงมันสิดังเนาะ
กี่ทำมาเพียนเกือบยังว่ายันบ่สิ่งเราตัว
อืม
เนาะเพราะว่ายันว่าไปขายไปยังเอาไปขายแบบมันบ่แม่ได้จะเอาแต่หลอดไฟไปขายเนาะมันต้องครบชุด
โหยบ่
แต่ผู้ซื้อเขาก็บ่ซื้อแล้วจะซื้อไปเฮ็ดหยังหลอดไฟซื้อมัน
อืมถือแต่หลอดไฟ
บ่มีหม่องเสียบมันก็บ่หุ่งอีก สิหลายอยู่บ่
ก็เสียดายอยู่
อยู่เนาะมันก็มืดแล้วบัดนี้บ่
ซื้อวันนั้นราคาหน่อยๆเนาะมันสี่หาแสนเป็นบ่เดี๋ยวนี้
อืม
สิมีราคาหลายราคา แต่แต่ขนาดน้อยขนาดใหญ่เนาะ อืม
อืมเนาะ
เอาจังไรกะเฮ็ดจังไรมีแต่ ขอโทษเพิ่นเฮาดูแลบ่ได้เฮาบ่ได้ตั้งใจเนาะ
แม่นบ่แชทมาก็บอกเรา
บ่เฮาก็บ่ได้อยากให้มันเฮีย อย่างความมันเวลาว่าสิ่งนอนๆนี่ก็นอนนี่ดีได้
แม่นคิดเบิ่งบ่แอ่นจนนั่นแหละมื้อน่ะ
แม่น นอนแบบปลุกเราชวนลานี่บ่ได้ค่อยเราสิลุก
แม่น
เนาะ อ่ะสันเนาะ จังว่ากันว่าสิงเอ้ยบ่บ่เครียดเด้อ
แม่นนั่นแหละจังว่าสิเครียดอีก
จังพ่อจังย่างออกมาลัดข่อย
อือ
แต่ก็บ่ได้เห็นย่างออกมา
อันนี้เอามาห้วนอยู่พี่
ย่างมาหวนล่อๆรอบๆอยู่แถวนี้
เออ ออกมาหาเลาะเบิ่งบ่ยันว่ามันเขาถิ่มไว้แถวนี้บ่
บ่ย่าง บ่ตื่นขึ้นมาก็บ่เห็น
โอ้บ่เห็น
วันนี้ย่างมาเบิ่งว่าเห็นแต่
เห็นแต่เกิบ อืม ตายเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปสั้นจังไรก็ได้จังว่ากันเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเอ้ยเนาะ
แม่น
กะหลอดไฟเสียพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โซลาร์เซลล์
ขนาดนอนอยู่นะหันเนาะแต่ว่าเราสิป้าไปหาเฮ็ดหาหอนมานี่บ่เรือเลย
แม่น แล้วก็นอนก็ก็รับป้าไว้ข้างๆเราหั่นเด้
แม่น เอาไปเฉยเลย ไปโอเคสำหรับคลิปนี้ทางเฮากะก่อนอื่นเนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเดลายเด้อที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเอ้ยคลิปนี้สบุญและพร้อมเบ้าซิงเนาะขอลาพ่อแม่พี่น้องป้าลุงไปก่อนสบายดีบ่ซิง
เอ้ย
โอ
โดยส้บายดี
ย